สีแดง ตะวันบาร์เบอร์สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ Wahl Magic Clip ที่เป็นสีแดงเงิน กับตัว Wahl Magic Clip ที่เป็นสีดำทอง Limited Edition ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง เป็น EP ที่ 1 เดี๋ยวมารับชมกันครับ เริ่มต้นที่กล่องบรรจุภัณฑ์นะครับ ก็จะสังเกตว่าตัวสีแดงเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าสีดำนะครับ ทางด้านความสูง ส่วนความกว้างถ้าลองเทียบกันดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีความใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ จะเห็นว่ามีส่วนที่แตกต่างกัน เวลาแกะแพคเกจจิ้งออกมาดูนะครับ ตัวนี้แพคเกจจิ้งข้างในจะเป็นสีขาว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ กระดาษที่ห่อมาดีแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็บางกว่านิดหน่อย ในส่วนของการให้รายละเอียดที่บริเวณหน้ากล่องนะครับ ตัว Magic Clip สีแดงเนี่ยก็จะบอกมาเลยว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างอยู่ที่ทางด้านหน้านะครับ ที่ทางขวาเนี่ยก็จะเน้นนะครับคำว่า Limited Gold Edition นะครับ จะเป็นเน้นความสวยงาม แล้วก็มีคำอธิบายประกอบเหมือนกัน ทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นการบอกว่าอุปกรณ์ที่ได้ในกล่องมีอะไรบ้าง เวลาเราซื้อเนี่ยเราก็มาดูที่ตรงนี้ได้เลย ก็จะประกอบไปด้วยตัวอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ส่วนทางขวาก็จะมีรูปมาให้เหมือนกัน เป็นการบอกว่าอุปกรณ์เหล่านี้ เปิดดูในกล่องของทั้งสองตัวนะครับ ของตัวสีแดงเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าแพคเกจจิ้งเขาเนี่ยก็จะมาเป็นชุดพลาสติกนะครับ 1 อัน แล้วก็เอาไว้สำหรับวางตัวปัตตาเลี่ยน แล้วก็อุปกรณ์รอบๆข้างนะครับ ได้ แล้วข้างใต้ก็จะมีพื้นที่นิดหน่อย ในส่วนของทางด้าน Magic Clip สีดำเนี่ย ตัวแพคเกจจิ้งก็จะมาเป็นพลาสติก แต่ว่าจะมีตัวฝาปิดมาให้ เพราะฉะนั้นฝาปิดก็จะช่วยตัวกันไม่ให้อุปกรณ์เนี่ยมันเลื่อนกระเด้งออกมาได้ อันนี้ก็ถือว่าดีกว่านะครับ ช่วย save อุปกรณ์ระหว่างการขนส่งบ้าง ทางด้านซ้ายมือเป็น Wahl Magic Clip สีแดงเงิน ทางด้านขวามือเป็น Magic Clip สีดำทอง Limited Edition นะครับ ในส่วนของด้านล่างนี่ก็วางเทียบให้ดูในของที่แถมมา อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็ทางซ้ายมือก็จะเป็นปัตตาเลี่ยน ฟันรองเบอร์ 0.5 1 1.5 2 3 4 6 8 ในขณะที่ทางขวานะครับ ตัว Magic Clip สีดำทองเนี่ย ก็จะได้ตัวปัตตาเลี่ยน แล้วก็ตัวฟันรองเป็นเบอร์ 0.5 1 1.5 2 3 4 6 8 ก็เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือตัวเนี้ยจะได้เป็นฟันพรีเมียมมานะครับ ฟันพรีเมียมก็คือดูง่ายๆจะเห็นตรงนี้เป็นเงินเงิน แล้วก็ตัวคลิปล็อก ตรงนี้จะเป็นตัวสแตนเลสนะครับ ก็เป็นโลหะที่เกาะได้แน่น ในขณะที่ตัวนี้ที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ก็จะมีเขียนว่า USA ไว้ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างของฟันรองอีกอันหนึ่งก็คือตัวพลาสติกเนี่ย มันมีข้อดีนะฮะ เห็นรูตรงนี้ไหม มันจะมีเลข1 เลข2 ที่เขาเจาะรูไว้ ดังนั้นเวลาบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นรุ่นตัวธรรมดาที่เป็น รุ่นอื่นของวอลเนี่ยนะฮะ จะเป็นดำหมดแล้วก็สกรีน หมายเลขมาเวลาดูเนี่ยก็จะมองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าเกิดทำเป็นรูอย่างเงี้ยเวลาเราส่องกับแดด เราก็จะเห็น เลขตรงนี้เลยนะครับ ก็จะง่ายขึ้น เราก็จะเป็นการเปรียบเทียบ ทางซ้ายมือจะเป็น Magic Clip สีแดงเงิน ทางขวามือจะเป็น Magic Clip สีดำทองนะครับ เพื่อตัวฟันรองที่ให้มา อันนี้จะเป็นสีแดง อันนี้ของสีดำนะครับ ก็จะไล่มาตั้งแต่ 0.5 เบอร์ 1 แล้วก็ เบอร์ 8 นะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ ต่างกันแค่ตรงคลิปล็อกแค่นั้นเอง 1.5 ต่างกันตรงคลิปล็อก ต่อจากนั้นก็จะเป็นหวีนะครับ หวีของตัว Magic Clip สีแดงก็จะเป็นหวีสีดำเขียนว่า Wahl USA Magic Clip สีดำทองก็จะเป็น Wahl USA เหมือนกันแต่เป็นหวีสีขาว ก็ขนาด เท่ากันเป๊ะนะครับ เท่ากัน ตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ของตัว Magic Clip สีแดงเนี่ยนะครับ ก็จะ ให้ชุดชาร์จมา แล้วก็พร้อมกับตัวหัวที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ หัวเนี่ยถ้าอยู่ในประเทศไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าไปต่างประเทศเนี่ย มันก็แล้วแต่ว่าเราไปที่ไหน ไปอเมริกาไปยุโรปมีหัวปลั๊กที่ไม่เหมือนกัน เราก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนของสี Gold Edition สีดำทองนะครับ ก็จะมาเป็นปลั๊กแบบเดียว คือแบบนี้นะครับ จะไม่มีตัวเปลี่ยนตัวอะแดปเตอร์มาให้ 2 ตัวนี้ใช้ข้ามกันได้หรือเปล่าปกติเนี่ย ถ้าเราใช้ที่ชาร์จเนี่ยนะครับ หัวก็จะเป็นแบบนี้เราก็เสียบเข้าไปเลย มันใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรา พกไป 2 ตัวแล้วเราเอาอันนี้ของตัวสีดำทองมาเสียบ มันจะใช้กันไม่ได้ เพราะว่าซ็อกเก็ตมันไม่เหมือนกัน ด้านในมันจะมีตัวบากที่ไม่เหมือนกัน นะครับ แปลว่า 2 ตัวนี้ใช้ไม่ได้ จากนั้นก็จะเป็นตัวน้ำมันกับ แปรงปัดเล็กๆนะครับ ก็ให้มาเหมือนกันทั้งคู่ เอกสารที่มีมาในกล่องนะครับ ก็ของตัว Magic Clip สี แดงก็จะมีตัว Warranty Card นะครับ มี Asia Product Warranty ซึ่งจะมีภาษาไทยกำกับและก็ภาษาต่างชาติ มีตัว Lithium Ion ก็พูดถึงตัวแบตเตอรี่นะครับ Warning and Dangers มีภาษาไทยอยู่ด้วย แล้วก็ Cordless Clippers Care and Maintenance ก็จะมีตัวภาษาไทยกับภาษาต่าง ประเทศนะครับ ในฝั่งของตัว Magic Clip สีดำทองนะครับ ก็จะเป็นตัว คู่มือการใช้มาให้ แล้วก็เป็นภาษาต่างประเทศทั้งหมด การเปรียบเทียบตัว เครื่องจะเห็นว่ามีขนาดเท่ากันนะครับ ทีนี้ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ ทางด้านล่างนะครับ ก็เหมือนกัน แล้วก็ทางด้านขวา นะครับ ก็เป็นตัว body เดียวกันเลยนะครับ แตกต่างกันตรงแค่เรื่องสีเท่านั้นเอง สำหรับตัว รูปสินค้านะครับ โดยปกติเนี่ย รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะทำให้ตัว รูปสินค้ากับสินค้าจริง เท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาเราดูอาจจะไม่ต้องแกะกล่องดูก็ได้ ก็ดูที่กล่องนะครับ นี้ถ้าดูตัวซ้ายมือเนี่ยเราจะเห็นว่า รูปภาพกับตัวของตัวกับตัวสินค้าจริงเนี่ยมีขนาดที่เท่ากันในขณะที่ตัวสีดำทองนะครับ รูปภาพเนี่ย มันจะเล็กกว่าของจริง เรามาฟังเสียงเปรียบเทียบกันดูนะครับ เริ่มต้นที่ตัวสีแดง สีดำทอง สีแดง นะครับ ก็จะมีเสียงที่แตกต่างกันนะครับ ดูเหมือนสีแดงจะดังกว่านิดๆนะครับ ส่วนเรื่องการสั่นสะเทือนก็ การสั่นมือนะครับ สีแดง ก็สั่นพอๆกันนะครับ แต่ตัวนี้ คล้ายเหมือนจะสั่น น้อยกว่าสั่นมือครับ อันนี้จะสั่น สะท้านกว่า ซึ่งเรื่องการสั่นเนี่ยเคยลองไปเปรียบเทียบกับ ตัวรุ่นอื่นนะครับ รอบที่แรงกว่าบางครั้งไม่ได้สั่นมากกว่านะครับ เคยลองของอีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะ 10,000 รอบต่อนาที พอเปิดมาปุ๊บเนี่ย เงียบกริบเลยนะครับ มันไม่สั่นดังนะครับ อันนี้นั่นก็แปลว่าตัวความเร็วรอบไม่ได้ มีผลกระทบโดยตรงกับตัวว่าสั่นแรงหรือสั่นไม่แรงมันอยู่ที่วิธีการออกแบบกับตัวโครงสร้างข้างในนะครับ เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งเปรียบเทียบเรื่องตัวสเปคให้ดูนะครับ หวังว่าคลิปการเปรียบเทียบ Wahl Magic Clip ทั้ง2รุ่นจะเป็นประโยชน์กับ ทุกๆท่านนะครับ ตะวันบาร์เบอร์ สวัสดีครับ